เรียบร้อย
เต็มพอดีเลย
จักเส้นครับนี่
โอ้กะว่ามีนะก็อัน
บอกเมียด
โอ้ ครับ
น้องหมี
ลูกค้าบางแรก
น้องหมีว่าน้องหมี
บันน้องหมีเพิ่นมาอัดครับ
ลองของใหม่
เป็นในดอกส้ม ในงัด
โอ้
งัดที่ได้ในงัดนิดหน่อยก็แล้ว
ครั้งแรกของลูกค้าเพิ่นมาอัดนะครับ มาลุ้นมาชม
เรียบร้อย
เต็มพอดีเลย
แล้ว
สุดยอดนะครับ
คิวเลย
บ่ประหยัดทอบ่ทอถิ่นไง
บ่มีของคิวเลยว่าอะไร
บ่กินบ่กิน
เจ้าดักเดียวเลย
มึงมีตัด
ครับผม
มาหลุนมาชมกันนะครับ ท่อสอง
ทอมันแพง
บางแรกของลูกค้ามาอัด
ท่อมันแพงต้องใช้เป็นประโยชน์
จักเส้นครับนี่
โอ้กะว่ามีนะก็อัน
บอกเมียดมันก็จะได้98เลยมั้ง ตัดเมียดมันสุ่มหัวน้ำ
นี่บอกซ้ำนี่บอกครับซ้ำตัวนี้บอก
ยับ
มาแล้วครับพ่อ
รวดโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
สุดยอดเลย
ไปแบกเขาน้ำบัด
สุดยอดเลย
น้ำ
ล่างล่างล่าง บ้าง
งามงามงาม
เป็นน้ำมืออีดีครับ สุดยอดสุดยอด
เลย
เป็นน้ำมืออัดน้ำละ
ของแก่ของแก่นี่เราไม่ได้ที่ละ
ของแก่เลย
เออ
ข้าใจแล้วไปนอน
คิดสูตรดีกว่า
เบิ้งหัว
โอ้สุดยอดครับ
งาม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 
สี่ตัวหนึ่งสั่งมึง เดี๋ยวรอดูน้ำหนักบอกให้ไปจุดดูน้ำหนักกัน ประครับหัวมาทำความสะอาดกัน
จักกิโล
7
น่าจะ 7.2
8 โล
7.3
เดี๋ยวจะมาเบิ่งบังต่อไปมื้อนี้เป็นมาอัดสองบังมาสองบังกันว่าอะไร มาสองครับบังแรกออกไปแล้วนะครับ
7 โล 3นี่เป็นไฟสั่นเนี่ยนี่
เป็นไฟสั่น7 โล 3
ถ้ามันยาวมันจะ8 โลกว่าจริง
ปกติเฮ็ดเมตรหามันบ่ครับ
เมตร
เหลือ 1%
เหลือ 1% โอเคเดี๋ยวจะไปเบิ่งบังที่สองแบตจะเบิดไปจัดไปจัด
เมื่อจบนะ
เอาละครับบังที่สองมาลุ้นน้ำกันว่าจะสวยหรือบ่สวยครับ บังแรกสวยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรุ่นอันนี้จะใส่เฟียดไหมครับใส่เฟียดเท่าแล้วขันออกก่อนจังใส่เฟียดไหมถ้าใส่เลยเนี่ย
เอาเดี๋ยวก็ได้
เอาอันนี้ออกมาได้เลยนี่ <laughs> นั่งหัวรอกันแล้วบาดนี้ครับเอาบ่เอาออกก่อน <laughs> อ่ะรุ่นแบบนี้ต้องใส่ซื้อบล็อกแบบปรึดออก
บ่ หมุนครับบ่หมุนแต่เอาทางลองผมหมุน
หมุนแก้แก้
มาลุ่นมาเบิ่งน้ำกันว่าบังที่สองจะ
เอาบอกออก
งามคือบังแรกบอนะครับ
มันจะเฮ็ดไง
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยว
โอ้ใช่เต็มที่เราเว้ยเอาใส่เฟียดบาดนี้
สัน สันกูประมาณเส้นหนึงอยู่ประมาณนี้
ขั้นตอนใส่เฟียด โอ้ยซ้ำเก่านั่นแหละ
สันกลัวอยู่ดอก
สั่นกูมา
ไม่เยอะไม่เยอะ
ประมาณเส้นหนึงไง
ใส่เฟียดใหม่แล้ว
เดี๋ยว
เรียบร้อย
ทำก็ตกกันได้ดี
สั่นกลัวแค่บกีมิน <laughs> เกือบเต็มคือเก่า
นี่ซ้ำกัน มันจะซ้ำกันก็เกี่ยวกันซ้ำกันนี่เลย
2 มิล
ซ้ำกันฮะโอเค
แม่นครับ จะซ้ำกันกับตัวนั้น
มาลุ่นมานี่
ขับไปก็ลงขับไปก็
อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ใส่อัน <laughs> เบเกอร์คือเก่า
สร้าง
อะ
สร้างค่าให้ต้องไฟบวก
สร้างกับข้าเฮ็ดแต่ไฟโบกบ่มาเฮ็ดให้จักเทื่อ
โอ้เฮ็ดมาได้ก็ยากได้ไฟบวกเลย
เอาน้ำมาไหนเลย
น้ำเพราะอะไรครับเดี๋ยวไปใส่น้ำโตในแท่งครับถอดอะไรก่อนมาล้างมือเลยนะครับ
ไปล้างมือกับไม่ได้ล้างก่อน
ตัวนี้เนี่ยจอทอของ
น้ำก็บ่ไหล
นะเดี๋ยวเอาเล็กเนี่ย
เอา
เอาไป
ไปอีก
เอ้ย เอาเอียงเอาขึ้นมาอีก เปลี่ยน แน่นตัวเหรอ
อย่างนั้นเนาะ
เคาะ เคาะจังมากัน
เคาะขึ้นมานะครับ
ลงไปตรงนี้ไปมันก็ตึง
สองสั่นเลยยังบ่ดัง
อันนี้นะ เป็นอย่างนี้อะไร มันซ่าดังกว่านี้เลยว่ะ สร้างแม่ส่งสร้างก็ซ่าด่าคือ
โอ้เรียบร้อยสวยแล้ว
มาออกมาแล้ว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ค่อยๆลุ่น
รุ่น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 
ลุ้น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 
ว่าสิเป็นจังได
ยอดสุดยอด
ลำตัวสวยแล้วลำตัวสวยหัวตัวสวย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 
หัว
หนึ่งสองสาม
สุดยอดเลยหัวใหญ่
สวย
เหมือนเดิ
อุ้ย
โอ้สวยสวยสวย
ม สวยเหมือนเดิม
สุดยอดสุดยอด สวยงามแล้วพี่น้องสวยงามแล้ว
โอ้
ทั้งสองบังเลยนะครับทั้งสองบังเลยเดี๋ยวไปล้างเอาเบิ้งเดี๋ยวไปล้างคุณ
ตั้งที่มา
หนึ่งสองอ่ะ
ครับเองคือน้ำประปาบ่ไหลนะครับต้องใส่น้ำอันเนี้ยน้ำสำรองน้ำแทน
เดี๋ยวกระจกข้างล่างไปใส่ลายด้วย
เรืออะไรครับ100 ลิตร น้ำบ่ไหล เอาล้างเบิ้ง โอ้ย
สุดยอด
สุดยอดแห้ง ส่งสวยส่งสวยเดี๋ยวหามาเช็ดออก
เอาละประหยัดน้ำเข้า
งั้น
หัวนี่ผมว่าหัวแนวนี่แหละ
บังนี่หัวมันสวยครับอัน
ยอด
เออหัวมันสวยบางนี่หัวงาม
นี้พอดี โอ้สวยสวยสวย สองบัง
ตัวหัวตัวนั้นมันยังปอยังบ่อนจังซี่เด้
อ่ะมาเบิ่งครับว่ามันสิได้จักกิโลครับ ปั๊บ
น้ำหนักสูสีครับ 7.3 เฮ้ย
สองครึ่งสองครึ่ง
อ๋อ2 ครึ่ง7 โล 7 โล 2 ครึ่ง
บางคน7 โล 3
โอ้บางก้อน7 โล 3อันนี้ ลดกันแค่
เครื่องขีด
ครึ่งขีดนะครับ สองบังสรุปแล้วสวยทั้งสองบังนะครับลูกค้าพอใจทั้งสองบังนะครับถ้าผู้ใดสนใจอย่างว่ากลับมาได้เลยอยู่หม่องใดนี่อยู่หม่องใดอยู่หม่องใด
อยู่ที่บ้านดงมะลี อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรครับ
สุดยอดครับผม โอเคคลิปนี้แค่นี้ล่ะ